เช้านี้ <coughs> เช้านี้ตื่นมา ทำความสะอาดหิ้งพระเรียบร้อย เพราะวันนี้วันที่ สิบสาม วันสงกรานต์เนาะ เราต้องสรงน้ำพระ ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เตรียมของบูชาไว้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะไปตลาดซื้อดอกไม้ ซื้อน้ำอบมาสรงน้ำพระ เติมน้ำเย็น หมดขวดเลยน้ำเย็น เนาะ แล้วก็น้ำอบไทย นี่น้ำอบไทย เติมลงไปเลย เดี๋ยวเราจะสรงน้ำพระก่อนแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปวัดเนาะ เราต้องทำที่บ้านเราให้เรียบร้อยก่อน เราถึงจะไปวัดได้ อืมเราบูชาไว้แล้วมันจะมี อันนี้เนาะ อันนี้เราก็เมื่อเช้าเราเช็ด ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปซื้อดอกไม้มาบูชาถวายกาแฟน้ำผึ้ง น้ำเปล่า ดอกไม้ กาแฟน้ำชา ดอกไม้ นม หมากพลู เราถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาสรงน้ำพระกันละเนาะ เป็นน้ำเย็นชื่นใจเลยน้ำสะอาดเลยในตู้เย็น น้ำหอมอบ เราจะใช้สำลีนะ <laughs> ราดลงไปไม่ได้ นี่เราจะใช้แบบนี้เลย นี่เลย นี่ค่ะ ค่ะ พระประธานก่อนเลย นี่ชุ่มฉ่ำนะเจ้าค่ะ ขอให้ ตัวลูกนางศิลพัฒน์ศรีสิตางพร้อมครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายปิยมิตรกัลยาณมิตรและประชาชนในประเทศไทยทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขนะคะ กินดีอยู่ดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะคะ ศัตรูหมู่คนพาลอย่าได้ทำอะไรได้เลย ขอให้พ่ายแพ้ไปให้หมด ศัตรูหมู่คนพาลทั้งหลายทั้งปวง พ่ายแพ้ไปให้หมดนะเจ้าคะ โรคภัยทั้งหลาย ขอให้พ่ายแพ้กับสมุนไพรไทย อีกค่ะ ทั้งหลายทั้งปวง ลมเย็นเป็นสุข ลมเย็นเป็นสุข ลมเย็นเป็นสุขเจ้าค่ะ ลมเย็นเป็นสุข อันนี้ต้องถอดออกเลย ค่ะ พระเสาเทวา ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อุปสรรคพยานอันตรายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปนะเจ้าค่ะ เทวดาคุ้มครอง สมเด็จพระจันทร์โต ขอให้ปกป้องคุ้มครองภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ประชาชนชาวไทย ให้อยู่ดีมีสุขร่มเย็นเป็นสุขรักใคร่ปองดองกัน แล้วก็บุคคลทั่วโลกนี้ก็รักกัน เจ้าค่ะ นี่ท้าวยมราชองค์ เวนพระปู่เวสสุวรรณ ขอให้กำจัดผู้ผีปีศาจร้ายมนต์ดำคุณไสยทั้งหลายทั้งปวง สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง วิญญาณร้ายทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไป ประทานพรให้ประเทศไทยคนไทยทั้งหลาย รักกันร่มเย็นเป็นสุขนะเจ้าคะ ท่านชอบกุหลาบแดง นี่ค่ะ ทัดกุหลาบแดงไว้ให้เลย นอกจาก ถวายอันนี้แล้ว นี่ นะคะ ขอให้สงกรานต์ปีนี้ คนไทยคลาดแคล้วจากโรคภัย มีแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข โชคลาภความร่ำรวยจงมาหาทุกคน รางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกทุกคนนะเจ้าคะ เริ่มต้นเดี๋ยวงวดนี้ลูกขอก่อนนะ แล้วก็คนอื่นด้วยทยอยทยอยกันไป แบ่งปันกันไป ถูกกันหมดทุกคนเลย รางวัลที่หนึ่งอ่ะ มันจะได้หมด จะได้ไม่จน เออ ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง ไปถูกไปสามสิบล้านอยู่คนเดียว เออ แล้วก็หมดแป๊บเดียวเห็นไหมล่ะ ไปถูกผิดคน ถูกให้มันถูกคนก็จะได้ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ได้ ใช่ไหมคะ นะ องค์พระศรีวลีเมตตาด้วย อ้าว ประทานพร อ้าว เศรษฐีนวโกฏ อ้าว ให้ร่ำให้รวยทั่วกันจ้ะ รวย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 เฮงเฮงเฮงนะเจ้าค่ะ รวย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  อ่า นี่ก็สมเด็จพระจันทร์โต ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ ป้องคุ้มครองภัยพิบัติให้คลาดแคล้วปลอดภัยเจ้าค่ะ อืม องค์พระราหู องค์พระราหู นี่ท่านเสกไว้แล้วเราก็ พอประมาณพอประมาณเดี๋ยวไอ้ที่รอยเสกของพ่อพูนท่านจะหมดไปซะ <laughs> นะเจ้าคะ ทานโชคลาภความร่ำรวยให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและ เพื่อนญาติสนิทมิตรสหายปิยมิตรกัลยาณมิตรคนไทยให้ร่ำให้รวยด้วยกันทุกคนนะเจ้าค่ะ จะได้ไม่ลำบากเนาะอืม นี่พระประธานที่ลูกได้เป็นเจ้าภาพ สร้างไว้ถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมระฆังลงหินอย่างดีเลย นะคะ ทานพรให้ลูกมีความสุขกายสุขใจโรคภัยให้เจ็บหายไปทั้งหมดทั้งปวง องค์พระแม่กวนอิม อัญเชิญมาจากประเทศจีน เนาะ ประเทศจีน เขาว่าเป็นมหาอำนาจ ตอนนี้ก็เดี่ยงแล้วล่ะ <laughs> ย้ายมาประเทศไทยเนาะมาอยู่ประเทศไทยดีกว่าพระแม่ เนาะ มาคุ้มครองคนไทยให้คลาดแคล้วปลอดภัยนะเพราะคนไทยเป็นศาสนาพุทธ จะได้สืบทอดศาสนาพุทธต่อไป คนจีนมันทำลายศาสนาพุทธหมดแล้วไม่เหลือเลย ดูเถอะ รูปแกะสลักเป็นพันปีบนเขามันยัง ระเบิดซะงั้น <laughs> ย้ายมาอยู่ประเทศไทยซะพระแม่กวนอิม คุ้มครองคนไทยนะเจ้าคะอืม พระแม่มศรีมหาอุมาเทวี พระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวดีพระแม่ทุรคาองค์พระแม่กาลี คุ้มครองภัยพิบัติ ให้ลูก และคนไทยด้วยครอบครัวให้มีความสุขความเจริญองค์พระพิฆเนศ ขอให้ลูกสำเร็จตามปรารถนาทุกประการ ต่อไปองค์พ่อปู่ฤาษีพรหมนารอดองค์พระมหาฤาษี ปกป้องคุ้มครองภัยพิบัติให้ลูกให้วิชาแก่ลูก เนาะวิชาที่ดีแก่ลูกขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองในวิชาที่ พ่อปู่ถวายมานะเจ้าคะ ให้รู้จักชัดแจ่มแจ้งเห็นจริงทุกสิ่งอัน ให้ช่วยเหลือตัวเองครอบครัวพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายได้นะเจ้าคะ เดี๋ยวเช็ดเท้าให้พระองค์ท่านก่อน เช็ดเท้าให้พระปู่ก่อนล้างเท้าพระปู่ก่อน ร่มเย็นเป็นสุขกันทุกคนนะเจ้าค่ะพระปู่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งใดที่ไม่รู้ขอให้ได้รู้สิ่งใดที่ไม่เห็นขอให้ได้เห็นทุกสิ่งอันเป็นจริง แก้ไขได้ ขจัดภัยพิบัติได้ องค์พ่อปู่ชีวกุมารพัฒน์ ขอให้ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้หมดไปจากตัวลูกด้วยเถิด หมดไปจากประเทศไทยคนไทยทั้งหลายทั้งปวงญาติยมิตรกัลยาณมิตรญาติสนิทมิตรสหาย พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งปวงด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ร่ำให้รวยให้สวยให้สุขกันทุกคนนะเจ้าค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีความสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ดีงามทุกประการ คิดดีขอให้ได้แต่สิ่งดีๆนะเจ้าค่ะ เนี่ยลอตเตอรี่ชุดเนี้ยที่ซื้อมานะ รางวัลที่หนึ่งเลยนะ สาธุ